แรกก็จะอยู่ที่ บริเวณ
นะครับตอนนี้นะครับจุดลงทะเบียนของเราก็มีหลายจุด
หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเมืองมหาสารคามนะคะ
กิจกรรมเพื่อ การศึกษาและการเรียนรู้นะครับ เก็บ เศษสิ่งที่เหลือใช้ของท่านนะครับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาบ้านเก่าอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้มาเห็นหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนไป
การจัดงานข้าวเกษตรพันธุ์ดีฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของไทยนะฮะที่จริงตรงนี้เนี่ย ต้องการบอกว่าให้เราพร้อมแล้วหรือพร้อมที่จะก้าวแล้วเรื่องเกษตรอินทรีย์แต่ที่จริงเราทำมาหลายปีแล้วนะฮะ หลายปีมาก สี่ห้า ปีตั้งแต่เริ่มคัดคัดเริ่มพัดคัดคนนะฮะ คือเรารู้ว่าคนไทยเนี่ย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงแต่คนไทยไม่ชอบเปลี่ยนอะไรนะเพราะฉะนั้นเรื่องเกษตรกรเนี่ยต้องค่อยๆทำค่อยๆเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนสิ่งที่ว่าจะต้องทำให้เขาเปลี่ยนก็คือการเริ่มทำตั้งแต่กลุ่มเล็กๆจากการคัดคนผมมีคัดคนมาทุกหมู่บ้าน ห้าหกร้อยคนผมคัดได้สี่สิบเอ็ดคนที่มีความจริงใจที่จะเริ่มต้นของการช่วยเหลือประเทศ
ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับศูนย์วิจัยข้าว
โมพุทธายะ
คือเดิมเนี่ยอบตหนองแสงเคยจัดงาน
ทุติยัมปี
เป็นงานมหกรรมมาแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแต่ว่าปีนี้ก็คือว่าเราอยากทำอะไรที่แบบว่า
สวากขาโตภควตาธัมโม
present งานทั้งหมดของเราในกองส่งเสริมการเกษตรที่เราเคยทำมานะคะ
เริ่มทำตามฤกษ์ดี เดือน
เกี่ยวกับเรื่องพันธุ์ข้าวทั้งหมดว่าเราเรามีกลุ่มเกษตรกรที่ที่เรา
ห้าชัยศรี ได้ยังไทยสวัสดี
จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เราทำเพื่อเขาให้เขาได้ได้แสดงความ
สวัสดีราโม นะโมพุทธายะ
ความสามารถและก็ศักยภาพงานของเขาที่เขาทำมาตลอดปี
ต ติยัมปี
ตลอดเวลาที่เราทำงานร่วมกันมาในระยะเวลาสี่ห้าปีในเรื่องของการทำพันธุ์ข้าวคัดพันธุ์ข้าว
สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ
ตั้งแต่การ
ธัมมังยามปี
เตรียมพื้นที่เตรียมดินแล้วก็ล้มลุกคลุกคีลาน
ป มะแม่ไทยศรี
คือเราล้มลุกคลุกคลานทำงานด้วยกันมาอยู่สี่ห้าปี
ได้ยังไทยสวัสดี
คำทางคำคำทางคำผิดคำถูกอย่างนั้นจนจนได้ออกมาเป็นวันนี้อะค่ะว่าทุกคนเนี่ยนะสามารถทำได้ว่าพันธุ์ข้าวของเราเนี่ยมีชื่อเสียงเราแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า
สวัสดีราโม นะโม พุทธายะ อรหังสัมมา
ตำบลของเราเนี่ยค่ะมีมี
สัมพุทโธ ภะคะวา
มีเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์อะไรที่มันเป็นของตัวเองก็คืออยากจะทำเรื่องพันธุ์ข้าวให้มันเป็นอัตลักษณ์ของตำบลหนองแสง
พุทธังภะคะวะ ตังอะภิ
มันเป็น ความเดือดร้อนของของเกษตรกรในตำบล เรื่องของการหาซื้อพันธุ์ข้าวไม่มีพันธุ์ข้าวเพื่อจะทำของตัวเองได้ไง ก็เลยมีแนวคิดขึ้นมาก็เลยมา เข้ากับนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ก็เลยสนับสนุนกลุ่ม โดยคัดกลุ่ม หมู่บ้านต้นแบบหกหมู่บ้านบ้านละห้าคน เพื่อที่จะมาทดลองเรื่องของการผลิตพันธุ์ข้าว โดยรับองค์ความรู้มาจาก อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ก็ประทับใจที่อบตหรือทางจังหวัดมหาสารคามนี่ได้จัดงานใหญ่เพื่อชุมชนเพื่อ คนในชุมชนจริงๆเพื่อคนมหาสารคาม จะได้เรียนรู้จะได้ก้าวหน้าในการคัดเมล็ดพันธุ์เองเพราะว่าจากจากนี้ไปถ้าบริษัทเขาทำเมล็ดพันธุ์ขายใช่ไหมชาวบ้านก็จะเมล็ดพันธุ์จะหลุดจากมือชาวบ้านไปชาวบ้านจะได้ชื่อตลอด นี่คือการคัดเมล็ดพันธุ์ต้องเราต้อง ร่วมกันไม่ว่าอบตไม่ว่าทาง จังหวัด ทุกจังหวัดต้องร่วมมือกันทำเมล็ดพันธุ์แล้วก็ทำเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ด้วย เพราะว่าเราจะทำให้มาตรฐานเมล็ดพันธุ์ ให้ไปให้ได้
ต้องบอกว่าคนไทยเราบริโภคข้าวเป็นหลัก งั้นถ้าเราดูโครงสร้างประชากรของเราเลยเนี่ย มันเกินนะคะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรเราก็คือชาวนาผู้ผลิตข้าว เพราะฉะนั้น มันเลี่ยงไม่ได้ มันอยู่ในในวิถีชีวิตของคนไทยอยู่แล้ว เหมือนเราก็คิดว่าถ้าเราจะช่วยเหลืออะไร กับคนกลุ่มนี้ได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราเราน่า จะช่วยในเรื่องของการทำในสิ่งที่เราถนัดเนาะ ก็เลยเริ่มต้นด้วยด้วยการมองมุมมองของข้าวที่ เป็นข้าวปลอดภัย ข้าวที่ปลอดจากสารเคมี มีคุณภาพต่อทั้งคนบริโภคค่ะ
อ่าเราจะเอาข้าวของกลุ่มเกษตรกรที่ที่เป็นพันธุ์ข้าวนะคะ มีอยู่แล้วก็คือตอนนี้ก็คือมีคนเริ่มมาลงมาจองมาจองพันธุ์ข้าวไว้แล้ว ว่าจะใช้เป็นพันธุ์ในปีต่อไปก็คือว่าคือหลังจากนี้ก็คือเราจะเริ่มแจกจ่ายข้าวของของคนที่สนใจเนี่ยของในกลุ่มเกษตรกรเราเนี่ยออกสู่คนที่คนที่มาจับจองในช่วงนี้ แล้วเราก็จะเริ่มในการของในช่วงปรับปรุงดิน เพราะว่าช่วงต่อไปนี้จะเป็นช่วงของการปรับปรุงเตรียมดินเตรียมดินในฤดูกาลการทำนาถัดไปแล้ว
อันดับแรกก็คือเราเรา ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวที่เห็นเห็นนะไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวจากที่อื่นมาคือพันธุ์ข้าวนี่มันจะราคาประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมนี่ประมาณ หกถึงเจ็ดถึงแปดร้อยบาท แต่ทีนี้เราไม่มีงบประมาณในการที่จะไปคือเราจะลดต้นทุนในการผลิตไงก็เราต้องมาผลิตพันธุ์ข้าวเอง ก็เห็นชัดก็คือเรื่องการไม่ต้องซื้อพันธุ์ข้าวลดต้นทุนได้
ข้าวพันธุ์ดีนะคะ คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันพันธุ์ดีเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นข้าวที่ ไม่ใช่แค่กินอร่อยแต่มันต้องมีคุณค่า นะคะ อย่างวิทยากรในที่ร่วมเวทีเสวนานี่ก็ชัดเจนอย่างเช่น คนไทยอยู่กับข้าวมันเป็นวิถีชีวิต มันเป็นวัฒนธรรมมันมากกว่าการเป็นสินค้า มันข้าวมันอาจจะไม่ใช่สินค้าก็ได้ แต่ด้วยวัฏจักรของไอ้ทุนนิยมก็เลยทำให้เราหันมาปลูกข้าวเพื่อการค้าขาย นะคะ ทีนี้ ข้าวพันธุ์ดีมันต้องไม่ใช่แค่ผลผลิตที่เยอะ แต่คุณค่าทางอาหารมันต้องสูงด้วย กินให้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ
ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จพอสมควร ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ โมเดลบอกว่า มหาสารคาม เมืองเกษตรอินทรีย์วาปีปทุมเมืองข้าวมะลิหอมคนต่างชาติต้องมาบินมากินข้าวมะลิที่นี่